เอาละครับเปิดทดสอบ BETA TEST แล้วนะครับ ตอนนี้ถ้าท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ย ตอนนี้เปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันสำหรับ Pay vs Play นะครับ เป็นเกม Roblox ที่ผมสร้างนะ ตอนนี้เปิดทดสอบนะครับ วิธีการเข้าเล่นยังไง เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดใน Discord กันก่อนนะครับ วิธีการเข้าเล่นนะครับ ได้เขียนไว้แล้วนะครับ วิธีง่ายๆมากเลยคือเข้าไปในกลุ่มที่มีลิงก์อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการจอยนะครับ พอจอยเสร็จเนี่ยนะครับ ก็จะทำการเข้าเกมได้เลยนะฮะซึ่งตอนช่วง beta ตอนนี้นะครับ ก็จะเข้าได้เฉพาะคนที่เข้ากลุ่มนะจนถึง 25 จนถึง 31 นะครับ หลังจากวันที่ 31 เนี่ยก็จะเปิดให้เล่นแบบ Public นะครับไม่ต้องเข้ากลุ่มก็ได้นะครับ แต่ช่วงเนี้ยใครที่เข้ามาเล่นก่อนเป็นคนแรกๆเนี่ยจะมีความพิเศษคือจะได้ฉายาพิเศษตัวนี้นะครับที่จะใช้แบบแปะเป็นหัวตัวละครเท่ๆนะครับ 25ถึง31 นะหลังจากวันนั้นจะไม่ได้ไอเทมตัวนี้แล้วนะครับ ดังนั้นใครมีเนี่ยโคตรเท่เลยนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับยังมีกิจกรรมแจกตัวนี้ด้วยนะครับ แจกเป็นตัวระบายความร้อนมือถือนะ คนที่เล่น Roblox หลายๆคนเนี่ยน่าจะใช้มือถือเล่นนะ ผมเลยเอารางวัลตัวนี้มาแจกนะ นี่เป็นจอยที่แบบใช้กับมือถือได้นะครับนี่น่าจะเอามาเล่นเกม Roblox Free Fire อะไรเงี้ยได้นะครับและวิธีการที่จะได้รางวัลนี้นะครับก็เป็นกิจกรรมแข่งกันเวลนะครับก็คือเวลมันจะมีฝั่ง pay ที่สามารถตีมอนได้เนี่ยใครที่เวลสูงสุดนะครับระหว่างวันที่ 25-31 เนี่ยก็รับไปเลยนะครับสำหรับ GameSir F8 Pro มูลค่า 1,390 บาทนะครับตัวนี้นะและถ้าเกิดใครคิดว่าตัวเองเวลสู้คนอื่นไม่ไหวนะครับสามารถเข้ามาลุ้นรับเอาหูฟัง 835 ได้นะครับอันนี้ลุ้นรับจากทุกคนเลยนะใครที่ร่วมกิจกรรม BETA TEST เนี่ยเดี๋ยวผมจะสุ่มแจกหูฟังตัวนี้นะครับทุกคนมีโอกาสได้เท่ากันเลยนะครับเรามาดูตัวเกมกันบ้างดีกว่านะครับเข้ามานะครับใครที่เข้ากลุ่มแล้วนะครับนะตอนนี้ก็จะสามารถเข้าจอยได้เลยนะก็เข้ามาเล่นได้เลยนะ game pass มีอะไรบ้างนะมี donate นะ donate นะครับเป็นการบริจาคนะไม่ได้มีผลต่อเกมนะครับแล้วก็มี VIP แล้วก็มี Swift Dash นะฮะก็คือ dash ไปด้านหน้าเองถ้าจะถามว่าตัวเกมเป็นแบบไหนนะครับก็ถ้าเกิดเรากดเริ่มเนี่ยนะครับมันก็จะมีให้เราเลือก2ฝั่งฝั่งเปกับฝั่งเพนะครับก็คือฝั่งเล่นกับฝั่งเติมนั่นเองซึ่ง2ฝั่งนี้จะสามารถสู้กันแล้วก็ตีกันนั่นเองนะครับคุณคิดว่าคุณเป็นผู้เล่นฝั่งไหนนะครับก็สามารถเล่นได้ตามสบายเลยนะซึ่งถ้าเกิดเราลองไปดูฝั่งเปเนี่ยนะครับเราสามารถเพิ่มค่าเลเวลบนหัวเนี่ยนะครับเห็นที่ผม1,000นะ1,000ตรงนี้นะครับสามารถเพิ่มได้จากการใช้ Robux นะครับ1 Robux เท่ากับ5เลเวลนะครับซึ่งมันจะไม่สามารถเพิ่มคะแนนได้จากการเวเลเวลนะในส่วนของอาวุธนะครับก็จะมีดาบนะครับที่สามารถฟันโชะได้นะครับนี่แบบนี้นะครับแล้วก็จะมีการยิง beam นี่นะครับก็สามารถใช้งานอาวุธได้แล้วก็มี heal นะครับนี่นะครับก็เพิ่มเลือดได้ซึ่งไอเทมเนี่ยนะครับก็จะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากค่าคะแนนบนหัวนะสมมติ 20% ของอาวุธดาบนี้ก็จะเท่ากับประมาณ200ใช่ป่ะ 1,000 20% ของ 1,000 ก็คือ200ใช่ไหมผมก็จะตีมี damage 200เห็นไหม196 ก็จะเวียงหน่อย ซึ่งอาวุธพวกนี้ก็จะสามารถหาได้จากกล่องกาชานะครับ ฝั่ง Pay เนี่ยก็จะมีใช้ Robux ในการสุ่มนะ ก็จะเป็นไอเทมคนละชนิดกับฝั่ง Play นะฮะ ซึ่งการสุ่มไอเทมพวกนี้นะครับก็สามารถเอามาขายได้ไอเทมที่ไม่ได้ใช้งานก็สามารถขายทิ้งได้นะครับนี่ขายทิ้งได้นะครับ มีจุดที่เอาไว้ขายนะ หรือท่านผู้ชมจะสามารถขายอัตโนมัติก็ได้นะครับ ผมมีตัวเลือกตัวนี้อยู่สามารถขายอัตโนมัติได้ ซึ่งถ้าเกิดเราลองย้ายไปฝั่งนี้นะครับ เราจะใช้เงินนะครับในการเปิด 10,000 ต่อครั้งนะ เราสามารถเปิดสุ่มกาชาตัวนี้ได้นะครับ ก็เงินจะฟาร์มจาก monster นั่นเองนะนี่ก็จะสุ่มไอเทมออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งไอเทมที่ rare ที่สุดนะครับของตู้นี้นะครับ นั่นก็คือดาบนะครับ 4%สีฟ้าตัวนี้นะเป็นดาบใหญ่ ความพิเศษของดาบใหญ่เนี่ยนะครับก็จะพิเศษกว่าดาบปกตินะครับ ก็คือท่าทางการถือเท่นะครับ นี่เป็นการแบกนะครับ แล้วก็ combo ที่4นะครับในการฟันเนี่ยจะเป็นการใช้ดาบใหญ่นะครับ นี่ฟักออกมาแบบนี้นะครับ นี่นะครับนี่แล้วก็ hitbox ในการตีเนี่ยก็จะใหญ่กว่าปกติด้วยนะ แง่นะถ้าเป็น combo ดาบใหญ่มันจะโดน2ตัวได้นะครับ ซึ่ง hitbox มันจะใหญ่มากสำหรับ hitbox 4นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเก็บไปเลเวลได้นะ มาฟันแล้วก็เพิ่มเลเวลนะครับ ซึ่งเวลเนี่ยบอกได้เลยว่าง่ายมากเลยครับอย่าตี up ตี up เลยนะครับ ถ้าเกิด มันจะถ้าเกิดเวลสัก500อาจจะ2-3ตัว up เวลหนึ่งนะครับ ก็ไม่ได้ยากมากเท่าไหร่นะ ซึ่งตอนนี้ monster ก็มี2ตัวนะครับ มีเวล1กับเวลพันนะครับ ถ้าคุณผู้ชมอาจจะงงว่าทำไมเวล1ราคาเวลพันเลยนะครับ จริงๆเวลมันเริ่มที่หลักร้อยนะครับ เพื่อนมาเนี่ยก็เลเวล100แล้วนะครับ ก็ไอ้ monster เวลนี้นะครับ ก็เหมือน monster เวล100แหละครับ ก็100แล้วก็ไปพันนะ เวลไป1,000ผมลองให้ tester เพื่อนๆผมลองฟาร์มแล้วจาก100ไปถึง 1,000เนี่ยใช้เวลาไม่กี่ชั่วโมงนะครับ ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะเรา monster ก็ไม่ได้โหดนะตีเพลินๆนะครับ ในส่วนระบบของฉายาตัวนี้นะครับ ก็สามารถมีอะไรบ้าง ถ้าเกิดเป็น VIP เนี่ยก็จะได้รับฉายานี้นะครับ นี่ฉายาบนหัวเป็นสีทองนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นฉายา tester ที่แจกเนี่ยก็จะเป็นฉายานี้นะ ทุกคนที่เข้ามา test นะครับจะได้ฉายานี้ ส่วนก็มีฉายาบอสนะครับที่ต้องตีบอสครบ100ตัวนะครับแล้วก็บอสครบ150ตัวตัวนี้ก็จะเป็นฉายาบนหัวแบบนี้แล้วก็จะมี stat ขึ้นด้วยว่าฆ่าบอสไปเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมฆ่าบอสพันตัวก็จะขึ้นพันตัวด้วยนะครับเหมือนเอาไปโชว์เท่ๆได้ว่าฆ่าบอสกี่ตัวแล้วอะไรอย่างงี้นะครับส่วนของ game pass ก็มี VIP นะครับแล้วก็ swift dash ก็คือ swift dash คือพุ่งไปด้านหน้าแบบนี้นะครับก็เป็น game pass เนอะแต่ถ้าเกิดใครไม่มี game pass ตัว V ก็สามารถใช้ตัว C ได้อันนี้ฟรีนะถอยหลังนะก็สามารถมาปรับใช้โดยการหันหลังนะครับแล้วกด C ได้ นี่นะครับแต่ cooldown มันจะ5วินะแต่ swift dash cooldown 3วินะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับก็จะมี stat บอกนะครับว่าเรานี้เราพลังโจมตีดาบเท่าไหร่พลังโจมตี beam เท่าไหร่นะครับค่าพลังชีวิตค่าความเร็วในการเดินการวิ่งอะไรแบบนี้นะครับจะอิงกับค่าคะแนนบนหัวทั้งหมดเลยนะครับและถ้าเกิดเราใช้ ไอเทม boost up นะครับก็คือไอเทมเพิ่ม EXP 30% ตัง 30% เนี่ยจะมีไอคอนขึ้นเราสามารถเอานิ้วหรือเอาเมาส์มาจิ้มได้ว่ามันเพิ่มอะไรมีรายละเอียดบอกเป็นภาษาไทยแปลไว้แล้วนะครับแล้วก็ใครที่มี VIP ก็สามารถจิ้มได้เหมือนกันก็จะมีบอกนะครับว่ามันเพิ่มอะไรบ้างนะเพิ่มช่องเก็บของบวกอีก15 ช่อง ความเร็วพื้นฐานในการเดินบวก5นะครับฉายาพิเศษ VIP บนหัวนั่นเองนะครับคือฉายา นี่แล้วก็การเดินพื้นฐานก็คือการเดินแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ได้วิ่งเร็วอันนี้มีผลมากๆเลยนะครับสำหรับ VIP ที่มีวิ่งเร็วบวก5เนี่ยถ้าเกิดวิ่งกับบุคคลทั่วไปที่เป็นแบบว่าไม่ได้ VIP เนี่ยจะเดินแซงเลยนะครับมีผลมากๆเลยนะบวก5เนี่ยทำไปเล่นไปเอาละครับตัวเกมก็ประมาณนี้นะครับเรื่องอีกเรื่องนึงมีบอกมีระบบเช้ามืดด้วยนะครับเดี๋ยวมันจะมืดนะ มืดมันก็จะให้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับตอนนี้เข้าเล่นได้แล้วนะครับเข้ามาใน Discord ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเข้ามาก่อนแล้วก็มาดูรายละเอียดมาสอบถามกันได้แล้วก็ดูวันที่ของตัวเองนะครับถ้าเกิดเลยวันที่31แล้วนะครับก็เข้าจากลิงก์เกมได้เลยนะไม่ต้องเข้ากลุ่มก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดใครจะเข้ามา test เพื่อที่จะรับฉายาตัวนี้ก่อนเนี่ยนะครับก็มาให้ทันวันที่31สิ้นเดือนนี้นะครับเพราะว่าหลังสิ้นเดือนนี้ก็จะเปิดจริงๆแล้วก็จะไม่ได้ฉายาตัวนี้แล้วนะครับใครมีเข้ามาก่อนก็จะเทก่อนนะครับแล้วก็กิจกรรมแจกของกันก็ใครอยากได้ก็มาร่วมกิจกรรมกันนะครับวันนี้ประมาณนี้ขอให้สนุกการเล่นเกมนะครับที่ปัญหาอะไรตรงไหน Discord ครับแจ้งไว้เลยเดี๋ยวแก้ปัญหาให้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะครับ